เ,เหตุห่งการสมคบปารถนาที่มีห้าข้อมีศรัทธามีศีลสิ่งสุตตะมีจกักขมีปัญญาใช่คันนี้ก็ดูแลสรุปลงว่าเราทําอนาปานสติอย่างเดียวห้าข้อนี้จะเกิดขึ้นคันนี้คันนี้คนที่ผู้ใหม่มาเ่งก็มองไม่ออกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไงอาจารย์ครับศรัทธาศีลสุตตจกักขามีปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไง โยมมันนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยโยมอุตส์เอากายวาจาใจามาทําตามนั้นนะ่ะทําตามใครใครเป็นคนพูดตรงนี้ออกมาพระพุทธเจ้าพูดนั่นคือโยมต้องมีศรัทธาในพระุทธเจ้าโยมจึงทําตามถ้าโยมไม่ศรัทธาโยมไปททตามอะไรโยมก็ไม่ทําให้มันสอนไปเถอะฉันไม่ทําหรอกเพราะไม่มีศรัทธาแต่โยมทําตามเออลองหน่อยเผื่อจะดีใช่ไหมนีศรัทธาลนะ เรียกสัทธาสัมปทาศีสลสัมปทา,ามาอย่างไงเวลายมนั่งรู้ลมหายใจเขาออกจิตไม่ได้คิดอกุศลอะไรตอนที่รู้ลมหายใจเขาออกเป็นกองกุศลที่แท้จริงผู้เจ้าบอกขณะที่จิตไม่ได้คิดอกุศลกายวาจาจะไปอกุศลได้ไหมมันไม่ได้เพราะใจไม่ได้คิด นั่งรู้ลมหายใจจะไปด่าเขาได้ไหมไม่ได้เพราะยังรู้ลมหายใจอยู่ยมรู้ลมหายใจหนึ่งชั่วโมงศีลก็บริบูรณ์หนึ่งชั่วโมงเพราะจิตไม่มีอกุศลจิตฉันจะรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกถ้ายมรู้ลมหายใจยี่บสี่ชั่วโมงยมก็มีกุศลยี่บสี่ชั่วโมงอกุศลก็ดับไปยี่บสี่ชั่วโมงพู้เจ้าจะอมยิ่งทํามากยิ่งดีไงจึงแต่ว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริง ขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นสินบริบูรณ์ขึ้นมาโดยไม่ต้องทำอะไรเพราะใจอยู่กับลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นกองกุศลที่แท้จริงอากุศลไม่มีโยมก็จะไม่คิดพยาบาทเบียดเบียนใครนั้นเวลาคนที่มันทะเลาะเบาอแววงกันเนี่ยจิตมันมีอาฆาตมีพยาบาทซึ่งกันและกัน ตรงจึงเรียกว่าจะมีการทิมแทงกันด้วยหอ,อกปากใช้ปากนี้เป็นหอ,อกทิ่มแทงกันใช่ไหมอ่าด่าว่าเสียดแทงกันนะนี่นี่ดังนั้นศีลยมครบขนาขณะที่จเจริญสมาธิสุตตะสุตตะยมก็ได้เพราะการที่ยมจะมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือยมต้องฟังมาก่อน พิกูทั้งหลายพิกูไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาก็ไม่ได้รอบทําไมเราต้องคู่ขาออพระเจ้าบอกนั่งคู่ขาก็ไม่ได้รอบตั้งกายตรงทําไมเราไม่นั่งรอหงอยอย่างนี้พระเจ้าบอกให้ตั้งกายตรงดํารงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อใจออกสั้นก็รู้ว่าใจออกสั้น นี่สุดตาของใครของพระพุทธเจ้าถูกทรงจําผ่านกันมา2,500กว่าปีเห็นนะสุดตาเรามีแล้วได้ข้อสามแล้วเห็นไหมอาจาคะการเสียสละการแบ่งปัน <c oughs> การเสียสละส่วนใหญ่มองแต่ด้านรูปเงินทองอะไรอย่างนี้แต่มองนามนธรรมไม่ออกมองทานแต่เรื่องของวัตถุเข้าของ แต่อภัยทานอาเวลทานอภัยประชาทานทานคือการให้อภัยทานคือการไม่พยาบาททานคือการไม่ผูกเวรมองไม่ออกดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมจะไม่คิดพยาบาทไม่คิดเปลี่ยดเปลี่ยนใครโยมก็คิดให้อภัยอยู่แหละไม่มีความคิดความคิดที่จะไปผูกอาฆาตไปบาทไม่มีดับเพราะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ได้มาหาทานชั้นเลิศมาขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกขณะรู้ลมหายใจเขาออกยมละอารมณ์ต่างๆละทิง้งเกิดความคิดมาพุทธะให้ละให้วางการละการวางอารมณ์เรียกจากะการสละการทิ้งอารมณ์นะยมทิ้งวัตถุเข้าของสละคือให้ให้ดังนั้นการให้วัตถุเข้าของจริงให้วางจิตละความตระีคือตั้งใจสละออก นะให้แล้วไม่คิดเอาคืนเพราะฉันสละแล้วขาดนะ,อ,ะอย่างนี้อารมณ์ก็เหมือนกันมเมื่อกี้ให้ด้านลูกนี่ให้ด้านอารมณ์เกิดความคิดไม่ดีขึ้นมาทิ้งสละสละออกนะเห็นนะเรียกจาระยมได้จาคะมาข้อที่สี่ข้อที่ห้าได้ปัญญานะน้นนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกลมรู้ลมเข้าลมออกอยู่สักพักปุ๊บ หลุดไปคิดขณะที่คิดนะเห็นความคิดเกิดไหมเห็นผู้เจ้าบอกดังนั้นขณะที่เธอเพลินเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิดโยมคิดเพลินไปสักพักรู้ตัวเฮ้ยกำลังคิดนี่ว่าต้องกลับมารู้ลมโยมก็ละความเพลินกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ความคิดก็ดับไปผู้เจ้าจึงบอกว่าขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ ขณะที่เพลินเห็นสมุทยัยขณะที่ละความเพลินเห็นนิโรธเห็นนะมันเป็นมครควิธีอยู่แล้วแล้ววิธีนี้จะทําให้เห็นเกิดเห็นดับเข้าใจไหมพอละความเพลินกลับมาที่อะไรเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเพราะพระพุทธเจ้าบอกกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะเอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ และพระองค์บอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้คือกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายถูกต้องไหมเพราะกายเรามีสี่ธาตุใช่ไหมกายมีสี่ธาตุนะดินน้ําไฟลมใช่ไหมลมก็เป็นกายอันหนึ่งดังนั้นเวลาเอาใจมารู้ลมที่กําลังไหลเข้าไหลออกชื่อว่ารู้กายเหมือนกันอันเดียวกันถูกต้องไหมนี่ดังนั้นเวลาละความคิดปึง้งก็เอาใจมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้เอง หรือเอากลับมารู้กายก็เห็นการดับการเกิดการดับการเกิดการดับหลุดไปคิดเห็นเกิดลากความคิดเห็นดับขณะหลุดไปคิดมองให้ครบวงรอบอีกทีขณะที่หลุดไปคิดอะไรหายไปลมหายใจหายไปลมดับกลับมาความคิดดับไปกลับมาที่ลมลมเกิดความคิดดับถูกต้องไหม นั่นคือเราจะเห็นรูปเกิดดับนามเกิดดับคนคนนั้นกําหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้และเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปใครเห็นตรงนี้คือสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของสรรพสิ่งเรียกมีปัญญาสัทธาศินสุตาจาระปัญญาครบขณะที่นั่งรู้ลหมหายใจเพียงอย่างเดียวถูกต้องไหมนี่เห็นความแยบคายของผู้เจ้าไหมละเอียดมากละเอียด คิดเองคิดออกมาคิดไม่ออกหรอกคิดไม่ออกต้องนั่งดูรู้ลมใจจนมีประสบการณ์มีประสบการณ์มาแล้วบัญญัติบัญญัติบัญญัติออกมาอย่างนี้เนี่ยดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมใจเข้าออกเจริญอาณาปานาสติจึงเป็นการสร้างเหตุแห่งการสมปรารถนาโดยอัตโนมัติจริงไหมแค่นั้นเอง้ไม่ต้องยากอะไรอยากสมปรารถนาอะไรเชื่อพู้เจ้าเจริญอาณาปานาสติ ดันั้นเวลาผู้เจ้าบอกขนาดที่จเจริญอนาปาณสิกหรือกายคตาสิกเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลวงสู่ใจของบุคคลนั้นมันก็ตรงจริงเลยนะทุกอย่างมาหมดเลยอินทรีห้าก็มาศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาก็เข้ามาศรัทธาคือยมศรัทธาผู้เจ้ายมจึงมาทำม,มาทนที่จะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะ ศรัทธาวิริยะขณะที่ยอมนั่งรูล้ลมหายใจเข้าออกยอมมีความเพียนไหมมีไม่มีความเพียนก็ลุกตั้งแต่นาทีแรกแล้วใช่ไหมวิริยะมาแล้วสติการระลึกได้ยอมนั่งรูล้ลมมันคอยหลุดเรื่อยยมก็คอยลึกได้กลับมาระลึกได้กลับมาที่นี่นี่ฝึกสติแล้วเห็นไหมอ่าศรัทธาวิริยะความเพียรสติได้ฝึกตลอดสมาธิความตั้งใจมัน่น พยมเอาใจอยู่กับลมหายใจเนี่ยเฮ้ยฉันต้องอยู่กับลมฉันต้องอยู่กับลมนี่คือความตั้งใจมันเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวและการเพ่งอนอาศัยอารมณ์ต่างๆเสียอย่าให้ใจไปรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ไม่เอานี่ฟุ้งซ่านสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์คือใจสำรวมใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวเสาเขื่อนเสาหลักปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกสมาธิเกิด สัทธาวิริยะสติสมาธิสุดท้ายคือปัญญาเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับสุขเกิดสุขดับทุกข์เกิดทุกข์ดับสัญญาเกิดสัญญาดับสังขารเกิดสังขารดับลมเกิดลมดับเห็นเกิดดับลูกน้มเกิดดับครบเลยเนี่ยเข้าใจไหมอินรียห้าพละห้าครบบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์เห็นนะเหตุแห่งการสมปราถนานะ ศรัทธาศีลสุตะาจาระปัญญาครบไหมครบจะพูดมุมไหนแค่นั้นนะเนี่ยพูดได้ทุกมุมเลยอเยอลยสัสสีครบมักมมองแปดครบด้วยการทำหนึ่งเดียวคือนั่งรู้ลมใจใช่ไหม